เออมีข่าวมาว่าทางสำนักงานเลขานุการ ทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เปิดรับสมัครบุคคล เพื่อเข้ารับการสรรหา เป็นกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ แทนตำแหน่งที่ว่างจำนวนหนึ่งคน นี่ฮะก็คือเปิดรับสมัครบุคคลเข้ามาเป็นปปช.แทนตำแหน่งที่ว่างลงหนึ่งคน นี่นะฮะ เปิดรับสมัครช่วงสามสิบเอ็ดมกราคมถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ปรากฏว่าตอนนี้มีคนมาสมัครแล้วหนึ่งคน คนนั้นคือนายเนตรนาคสุข
เอ๊ะคุ้นๆมันใช่คนเดียวกันกับ
คน
คนนั้นแหละฮะ
คนนั้นแหละฮะ
เนตรนาคสุขเลยฮะ
ใช่
คนที่บอกเซ็นเซ็นให้บอสเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
ใช่คนนั้นแหละฮะ
ไปสมัครเป็นอะไรนะฮะ
เนตรนาคสุข เป็นกรรมการปปช
โอ
เป็นปปช้
มั่นมาก
แล้วมันเสียวไส้ก็คือว่า ตอนนี้ตำแหน่งว่างลงหนึ่งตำแหน่งแล้วเพิ่งมีสมัครคนเดียวก็คือเขานะ
โอ้มั่นมากมั่นมาก
มั่นมาก มั่นมาก นี่นะฮะ แต่ว่าจะได้หรือเปล่ามันจะผิดระเบียบหรือเปล่าเพราะว่า เอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยอัยการสูงสุดได้เคยแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงนายเนตร
อืม
ในคดีสั่งไม่ฟ้องบอสวรยุทธ์อยู่วิทยานะคดีขับรถชนตำรวจสนตำรวจสนทองหล่อเสียชีวิต
โอ้นี่
เออ
พอคุณธีระบอกว่าเนตรไปสมัครเป็นปปชผมต้องมาอ่าน อ่านคำเต็มของปปชนะ
<laughs>
ปปชนี่ย่อมาจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะ
อืม
ครับ
ใช่ใช่
ครับ อันนี้นะ เนตรไปสมัครแล้วโอ้โหแบบ
เออ โอ้โห กล้ามากนะ
ใจถึงพึ่งได้หรือเปล่า
<laughs> ใจถึงมากกล้ามากนะ
ใจถึงพึ่งได้หรือเปล่า
โอ้โหนี่อันนี้ตัวเขาใจถึงมากนะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมีคณะกรรมการเลือกเขาเป็นนะ คณะกรรมการนั้นก็ใจถึงมากนะ
ใจถึงฮะใจถึงเกินเบอร์ฮะ
เกินเบอร์แล้วโอ้โห
โอ้โห ท่านผู้ชมมาฟังมาฟังเรื่องดีๆน่ารักน่ารักนะเนื่องในวันแห่ง
ครับ